สปอยกาชาแบ็กแอสตาจะเข้ามาไวกว่าที่พวกคุณคิด ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ต่อเลยนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ spoil นะครับกาชาที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับก็มีหลุดออกมาแล้วนะครับจากBCM League นะคนนี้เขา spoil ค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะครับไอจากไทม์ไลน์อันเดิมนะครับที่ผมชอบเปิดให้ทุกคนได้ดูใน live stream นะครับถือได้ว่าแอสตามันจะเข้ามาไวกว่าที่พวกเราคิดนะครับจะสังเกตว่าที่มันหลุดมาตอนนี้นะครับซีซั่น4เนี่ยมันจะมาภายในวันที่ 16ไม่ใช่ดิมันจะมาภายในวันที่ 6 Feb ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับถึง20 Feb นะครับก็คือระยะเวลามันจะอยู่ถึงวันที่ 20 นะสำหรับตู้นี้นะตู้ของ raid ของซีซั่น4นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับตู้ที่จะเข้ามาถัดมานะครับจะเป็นตู้ Black Asta นะครับจะเข้ามาในช่วงวันที่ 12 นะครับนั่นก็คือหลังจากที่ตู้ชามี่กับโนเอลฮาโลวีนเข้ามาเพียงแค่ 6 วันนะครับตู้ Black Asta จะเข้ามาต่อเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเขาบอกว่า Solo Pick Up จะมาเป็นแบบ Pick Up เดี่ยวนะครับแล้วจะมีทั้ง skill page Black Asta นะครับก็จะมีหน้า skill ของ Black Asta แล้วก็เป็นเซตStep Up ของ Black Asta ก็คือจะมีตู้ Asta แล้วก็มีตู้ skill นะครับแล้วก็จะมาเป็นแบบตู้แบบโซโล่ด้วยนะครับแบบแยกกันนะ หลังจากนั้นนะครับจะเป็นตัวละครเขาเรียกว่าตัวของแลนกิตนะครับแล้วก็เวตโตแล้วก็ไอเกลนะครับที่จะเข้ามาภายในวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ถ้าเกิดมันเป็นจริงๆนะคือเขาแกะโค้ดมาไว้ทุกคนนะฮะเห็นไหมถ้าดูตามนี้คือเขาแกะโค้ดมาเขาเลยรู้ว่าแอสตามันจะมาช่วงไหนนะครับในนี้ก็จะเป็นแพ็คนะครับพวกแพ็คในการเติมต่างๆนะครับอันนี้เขาก็แกะมานะครับเมื่อ 21 ชั่วโมงที่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นเขาบอกว่าตู้ซีซั่น3กับตู้ซีซั่น4จะมาตอนไหนนะครับนะฮะตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บเขาก็แกะโค้ดของแพ็คของ Black Asta มาอีกนะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปดูแพ็คกันนะครับอันนี้คือเราเข้าใจกันแล้วเนาะว่าแอสตามันจะเข้ามาไวกว่าที่คุณคิดแน่นอนนะครับนั่นก็คือมาวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์นะครับเร็วมากๆนะครับเพชรตอนนี้จะเก็บทันไหมเนี่ยนะฮะเราไปดูอีกอย่างกันนะครับอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนเขา retweet อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้คือเขามาแก้ข่าวนะครับคือเขาบอกว่าไอ้ตู้ของแลนสกิตกับเวตโตเนี่ยมันกับเวทแล้วเกลอ่ะมันจะไม่ได้มาเดือนกุมภานะครับของตู้นี้นะมันจะมาเร็วกว่าปกติมันจะมาเดือนนี้นั่นแหละนะครับมันจะมาเดือนJanuary นะครับวันที่ 25 ก็คือ 25 ของเดือนนี้นะครับไอ้ตู้ของเกลกับไอ้เวตโตแล้วก็แลนกิตเนี่ยจะเข้ามานะครับประมาณนั้นอันนี้เขาบอกผิดนะครับแล้วต่อมานะครับจะเป็นการ spoil แพ็คของ Black Asta นะครับเขาบอกว่า จะเป็นการใช้ตั๋วปกติในการเปิดนะครับเพราะว่าเขาแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับแพ็คนี้นะหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือถ้าปกติในเซิร์ฟ Japan นะครับมันจะขึ้นเป็นตั๋วสีม่วง ถ้าจะให้แอสตามันใช้ใบที่ว่าใบพิเศษใบกาชาม่วงในการเปิดในแพ็คพวกนี้มันจะกลายเป็นแพ็คสีม่วงเว้ยแต่ ที่มันหลุดออกมาคือเป็นแพ็คใบกาชาปกติทั้งหมดเลยนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่แอสตาเราจะใช้ตั๋วปกติในการเปิดได้ อันนี้สำคัญมากๆสำหรับใครที่ดองเพชรอยู่หรือดองตั๋วอยู่อันนี้คือยิ้มเลยนะครับสามารถใช้ทั้งตั๋วแลกได้นะครับสามารถใช้ทั้งตั๋วเปิดได้นะครับอันนี้ดีมากๆแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับใน4แพ็คนี้อ่ะเราดูกันบ้างแพ็คที่1มีอะไรแพ็คที่1ตั๋ว10ใบนะครับแล้วก็มีไอ้กล่องเพิ่มหัวใจด้วยราคาเขาเรียกว่ายูโรป่ะไอ้สกุลเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแพ็คที่2นะครับแอสตาเนี่ยเหมือนกันนะอันนี้จะเพิ่มตั๋วสุ่มปกติมา25ใบนะครับแล้วก็ได้ของตามนี้แหละนะครับแล้วแพ็คสุดท้าย43อันนี้น่าจะประมาณ1,000กว่าบาทนะ1,400 1,500นะครับจะได้40ใบนะครับแล้วอีกแพ็คหนึ่งนะครับแพ็คนี้จะเป็นแพ็ค79ยูโรผมเรียกว่ายูโรแล้วกันไอ้สกุลเงินตรงนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะแต่มันเหมือนกับสกุลเงินยูโรเลยก็จะได้ตั๋วสุ่มทั้งหมด70ใบนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆที่แอสตาร่างปีศาจจะสามารถเอาใบกาชาปกติเปิดได้นะครับอันนี้คือมันหลุดออกมาแล้วอ่ะนะครับแล้วคนนี้เขา spoil แม่นมากๆนะครับอย่างกับตาเห็นนะฮะคนนี้เพราะว่าเขาแกะโค้ดมาทุกคนเขาแกะโค้ดพวกนี้มานะครับเขาก็เลยรู้นะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนเนาะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่ข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูตอนนี้คือเราอย่าเพิ่งไปฟันธงนะครับเราแค่เอามาช่วยในการตัดสินใจหรือในการวางแผนในการเปิดกาชาได้นะครับใครที่เก็บเพชรไว้รออยู่แล้วนะครับอย่าเพิ่งเอาเพชรไปแลกใบกาชาหมดนะเก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเราจำเป็นอาจจะต้องได้ใช้เผื่อมันมีอะไรผิดแผนนะครับเผื่อมันไม่ได้เป็นตาม spoil นะฮะมันอาจจะเป็นเอาตั๋วสุ่มปกติ หรือตั๋วสุ่มพิเศษเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วคุณมีเพชรอยู่แล้วอยู่ดีๆไปแลกเอาตั๋วสุ่มพวกนี้หมดอ่ะคือซวยด้วยถ้าเกิดมีเพชรอยู่แล้วเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปแลกที่หลังก็ได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดมันเป็นตามนี้จริงๆนะครับบอกได้เลยว่ากาลิน่าคือแบบ คือเขาก็คือใส่ใจผู้เล่นอยู่นะเขาไม่ได้แบบ เร่ง patch เร่ง patch มาแล้วแบบก็เอาแบบความลำบากใจมาให้ผู้เล่น หรือเอาความเขาเรียกว่าไม่ได้สนผู้เล่นสายฟรีนะครับคือเขาสนใจผู้เล่นสายฟรีอยู่นะครับกับสายเติมน้อยเนี่ยเขาสนใจอยู่นะครับไม่ใช่แค่สุลต่านนะถ้าเกิดมาแบบนี้จริงๆนะผมคิดว่าดีเลยนะครับตอนนี้ผมก็มีตั๋วอยู่100ใบนะครับตอนนี้แล้วก็มีเพชรอีกประมาณเกือบ 20,000 แล้วก็คือถ้าตู้นี้มาผมได้แอสตาแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้จำนวนตั๋วในการเปิดที่มันเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้นะครับอาจจะการันตีที่200เหมือนเดิมไหมหรืออาจจะการันตีที่250ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าไอ้พวกเพชรไอ้พวกตั๋วสุ่มเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปเปิดนะครับสำหรับใครที่ไปเปิดแล้วนะครับก็เก็บเอาใหม่นะครับให้มันพอแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอัปเดตอีกไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะเหมือนจะหมดแล้วนะอันนี้คือ spoil ล่าสุดเลยคือ19ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือแพ็กกาชานี่แหละนะครับที่มัน spoil เข้ามานะครับแล้วก็อัปเดตพวกนี้แหละนะครับว่าจริงๆอ่ะไอ้ตู้เนี้ยเขาเขียนข้อมูลผิดไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมาไอ้ตู้เกลใช่ป่ะเขาบอกว่าเกลเนี่ยไอแลนกิตเวตโตแล้วก็ไอเกลเนี่ยมันจะมาวันที่22 Feb นะครับอันนี้เขาบอกข้อมูลผิดนะครับน่าจะเป็นคนละตู้กันนะที่เขาบอกผิดผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้ฟาน่าซะมากกว่านะที่มาวันที่22 Feb เนี่ยฟาน่ากับแม่มดหรือเปล่าโอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใครที่เก็บเพชรไว้อยู่นะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเก็บไว้เลยอย่าเอาไปแลกนะครับแล้วก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการเปิดกาชาของเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม